สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึง Laneige Weekend with YINWAR
Weekend with หยิ่นวอร์อี พี ห้าแล้ว
อะไรนะน่าน
น่านนคร
คิมิโนโตะเขาปูมาแล้วว่าคิมิโนโตะแน่นอน
คิมิโนโตะเออ
ใช่เรา เราไม่คาดหวัง เพราะเราคิดว่ามันน่าจะรุนแรงอยู่เหมือนกัน
อืม
บรรยากงบรรยากาศอะไรอย่างงี้
เนาะ
แต่เราคิดว่าน้องน่าจะขายขำเหมือนเดิมด้วย
เหมือนเดิม
ขายขำและขายของ
อ่ะ
เนาะแต่ว่าเออได้เขาเห็นเขาไปเที่ยวดอยด้วยกันก็น่าจะ happy
ก็ดีเออ
โอเคเรามาเข้าเรื่องโดยการดูเลยค่ะ
ดูเลยค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
คอสตูมดี
LANEIGE Weekend with YINWAR ครับ
ครับผม
Couple look เหรอ
นี่แหละรอ intro ก่อน
เออ
พูดไปเลยเราต้องพูดแล้ว
อ่ะ จบแล้ว
เฮ้ย
จบ intro แล้วนะฮะ
จบ intro แล้วครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัด
เห็นไหม น้องยังว่าเร็ว
เออ
ภูมินทร์นะครับ ตรงหน้าวัดเลยนะครับ
วันนี้เขาก็จะดังเรื่องของการแบบขอพรความรักใช่ไหม
อ่า
ของมาปู่ม่านย่าม่าน
ปู่ม่านย่าม่าน
เฮ้ย
อืม
วิธีขอเขาคืออะไรนะต้องมากระซิบ
แกดูความผิว
ฉันชอบผม
ใช่ไหม
ของเย็น
อ๋อ
ผมยินดีมากอะ
จานงาว
เฮ้ย
นั่นที่
จานหมา
อ๋อ
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรกับน่ารักเหมือนหมาปะ
จริงแบบว่าคิ้ว
แล้วยินเป็นไรชอบไม่โกนหนวดอ่ะ
แต่พวกเราสองคนไม่เคยมาเที่ยวน่านกันเลยนะ
มันเจ็บหัวใจวะ
ใช่ครับ
เฮ้ยผมเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่ามามั่วๆก็นั่นแหละเพราะว่าคราวนี้ต้องมีไกด์มา
จริง
มีไกด์ครับผม
ช่วยเราดีกว่า
ผมที่ไม่เซ็ตนะ
เราต้องอัญเชิญไกด์
เซตที่เหมือนไม่เซตอะ
อ่าเออเออ
ตอนยอน
เฮ้ยทำไมไกลเล่นใหญ่จังอะ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า จืดจุนเจ้า
สวัสดีจ้าจุน
อยากทราบประวัติความเป็นมาของวัดที่นี่ครับว่าเป็นยังไง
ผิวดีมากเลยมึง
ค่ะสำหรับวัดภูมินทร์นะคะ มีอายุไม่ต่ำกว่า กี่ปีคะ กี่ปีคะ
นึกอยู่
ร้อยปี
กี่ปี
เดา
ใบเลยเนี่ยใบเลยเนี่ย
อ๋อสี่ร้อยปี
สี่
สี่ปีนะครับสี่ปีนะครับ
คุณพี่เล่นผิดคนแล้วแหละ
สี่ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
สี่ร้อยกว่าปีเลยอะครับ
อันนี้อันนี้จริงจังไหมเนี่ยสี่ร้อยกว่าปีเหรอ
สร้างโดยเจ้าผู้ครองนครน่าน ที่นี่จะมีอยู่สามสิ่งที่อยู่นี่
ข้างในนี้
ใช่ข้างในนี้ค่ะ
อืม
อย่างแรกคือพระวิ
พี่วอน่ารักมากเลยอะ
น่ารักจริง
วิไลเหรอครับอะไรนะ
วิหารค่ะ
วิหาร
อืม
เกลียดที่ว่าห้องเรียนสี่ปีอะ
อย่างที่สองค่ะ เป็นพระอุโบโบค่ะ โบอะไรคะ
โบ โบรักสีดำ
อ่ะโบรักสีดำตลอด
เอ้ย
อะไรครับเนี่ย
เนี่ยคุณเนี่ยไม่ไม่เรียนประวัติศาสตร์มาไง
เราต้องอะไรอ่ะ
พระอุโบสถค่
โอโสด
อ่าอุโบสถ
ะ และอย่างที่สามค่ะ
พี่วอน่ารั
ครับผม
เป็นพระเจ
ก
ตาใจดี
เจอะไรคะ เจอะไรคะ
เจ ดี ดี เจ
เปล่า
มา
น่ารัก
อะไรวะ
อุ้ยยิน
อืม แรงมาก
ยิน
เป็นสามสิ่งที่อยู่รวมกันอยู่ที่นี่
triple kill อะเมื่อกี้
และที่สำคัญข้างในนี้
สามครั้งอะ
ยังมีภาพที่สำคัญค่ะ คือภาพ ภาพอะไรคะ
ครับครับตะโกน
กระซิบรัก
กระซิบรักก้องโลก
ไม่ใช่ค่ะ
ความนินทาเหรอครับ
ดูชัดๆนะคะ
สงสารไกลเลยอะ
อืม
สิบค่ะ
<laughs> คุณพี่เลิศจังอะ
จริงเอ็นดูจังโอ้โอ้
ค่ะจะดูว่าภาพนี้จะสว็ยงามเช่นไร
ก
ครับ
ไป
ไปดูกันเลยค่ะ
ไป
ช่วยเขาด้วยไม่ช่วยหนูเขาเลยอ่ะ
ก็เขาเป็นไกด์ไง
อุ๊ยน่ารักจัง
ไอ้เต้าไอ้เต้าหยิน
อืม
เห็นแล้วอยากไปเที่ยวอ่ะ
จริง
หูหล่อมาก
ครับตอนนี้นะพวกเราอยู่ในวัดภูมินทร์แล้วนะครับ
หล่อมากหล่อแบบตะโกนออกมาเลย
ที่นี่จะรวมสามสิ่งมาอยู่ที่เดียวกัน
อืม
แกขนาดใส่แมสนะเว้ย
เรามาทวนกันดีกว่าอย่างแรกคือ
เออ
ไม่ได้ฟังเลยเนี่ย
โบสถ์
โบสถ์อย่างที่สองคือ
วิหาร
และอย่างที่สามคือ
เจดี
เจดีย์
อ่
ใจดี
ครับ
าจะอยู่ในที่เดียวกัน เรามีคำถามนะคะระหว่างวิหารกับพระอุโบสถ เราแยกกันยังไงเรามาดูช้อยกันดีกว่า
โอ้ย ไม่ได้เข้าวัดมาหลายปีมากเลยอ่ะ
เราคืนคุณครูไปแล้วอ่ะคุณครูสังคมอ่ะ
โบสถ์จะมีใบเสมาล้อมรอบ
เสียมาก
สองโบสถ์จะมี
ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมถามอย่างงี้ก็ตอบได้ดิ
ใบเสมา
จริงเหรอการจะขึ้นเป็นโบสถ์หรือไม่โบสถ์ขึ้นอยู่กับใบไม้เหรอ
ทำไมผมดีจังเลย
ผมเลือกข้อสอง
ใครทำผมให้ยินคะรู้สึกอยาก
ใบมะม่วง
ผมเลือกข้อหนึ่งแล้วกัน
ขอบคุณ
ใบเสมาคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ครับ
พักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
คุณพี่เลิศอ่ะ
เออ
รายการนี้ไม่ไม่มีไม่มี
คุณพี่มืออาชีพ
เฮ้ยเราเล่นเองเลย
คุณพระอยู่กลางแดด
ร้านเน็ตเหรอ
อ่า
ทำไมหน้ายังสดสวยอยู่เลยคะ
โฆษณาเข้าเหรอ
โอ้ยธรรมดาเพราะผมใช้
ฉันชอบ
Laneige ครับ เพราะ Laneige
เลิศนะ
มี อ๋อไม่มีแล้วกูเอง
เฉลยก็คือข้อที่หนึ่งอ่าพระอุโบสถจะมีใบ
ไป
คุณพี่แบกรายการแล้วว่าวันเนี้ย
เสมาล้อมรอบ
จริงจริง
อ่าส่วนพระวิหารจะไม่มี
อ
ครับผม
อ่าและ
ยินอย่า
ืม
นี่ของรางวัลให้นะคะ
เท้าเอวดิ
เป็นเหรียญทองโอลิมปิกนะคะอ่านี่นะคะ
ได้รางวัลด้วย
ได้รางวัลปลอบใจ
นี่รางวัล รอปลอบใจนะคะเหรียญทองโอลิมปิก
ต้องแบบ
ก็ได้เหมือนกัน
เคี้ยวได้หรือเปล่า
ใช่ก็เหรียญทองเหมือนกัน
ต่อไปเราจะไปดูไฮไลท์พระเจดีย์ที่อยู่ภายในพระวิหารจะไปดูปู่ม่านย่าม่านค่ะ
เหมือนเคี้ยวพี่วออ่ะ
อืม
ดูหยินนั่ง
จริงน่ารัก
เล่นดูอ่ะ
เอ็นดูเนาะ
โอ้ยหล่อมาก <laughs> ยินหล่อมาก
อืม
อะไรขนาดนั้นนะ
นอกจาก พระประธานที่เรามาสักการะเมื่อกี้แล้วที่สำคัญคือภาพอะไรคะ
ครับ ภาพวาดครับ
ภาพนี่ภาพปู่ม่านย่าม่าน
ปู่อะไรคะปู่อะไรคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขากระซิบอะไรคะ
กาซาก
บอก
กระซิบ บรรลือโลกกระซิบกระซิบพี่ว่า
อ๋อนี่ครับปู่มานยามาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนนี้คือปู่
ฉันชอบมุกนี้
จริง
อ่าคนนี้คือย่าเป็นปู่ม่านย่าม่านปู่
กระซิบกระซาบ
ปู่กับย่าเป็นคำเรียกผู้ชายกับผู้หญิงอ่าม่านก็คือคนพม่านั่นเอง
ทำไมภาพนี้ถึงดังนะครับ
อ๋อ
อยากฟังไหมคะ
เฮ้ยตลก
ยาก
ฟังซะหน่อยดีกว่าอยากรู้อยากรู้ฟังซะหน่อย
ฟังก่อนเออ ที่เนี่ยเป็นที่ยอดฮิตของคู่รักเขาบอกว่าถ้า
กูบอกแล้วเนี่ยรายการตลก
อืม
มาขอพรจากปู่ม่านย่าม่านแล้วจะรักสมหวังแล้วก็รักกันตลอด
ได้จริงปะ
จริงเปล่า
ไปและที่สำคัญอย่าลืมทำท่า
ตีตั๋วขึ้นหน้าเลย
กระซิบด้วย
มึงถ้าจริงเพลงอกหักไม่ล้นโลกขนาดนี้หรอก เฮ้ย
กำฮักน้องปูปี จับฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้
จะเหน็บหนาว จักฝากเก็บไว้ บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเหมย จะสอดดาวลงมาค่ะลุง
กระซิบละ
จักฝากเก็บไว้
ลองเงียบกันเลยอะ
ในวังควงคุ้งกับหัวเจ้ามาป้าใส่แล้วจะรู้นอคงปีไป ก็เลยเก็บเอาไว้ ในอกในใจตัวใจปีนี้ จักฮือมันให้
จะฮือมันให้ อะฮีอะฮ
อาฮีอาฮี
ี
ยามกู้ปีลักแลสะดุ้งตื่นเววา
แฮปปี้
เววาคืออะไรวะเววะ
มีวะ
อ่ะกระซิบที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมออกไปกระซิบกระซาบข้างนอกดีกว่า
มัวเปล่า
เดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกคุณอีก
เฮ้ย
อ่าได้เลยครับรอฟัง
เสียงด้วยอ้า แล้วผมน่ารักมากผมยุ่งยุ่งน่ารักมาก
น้องยินตาหมูอ่ะอ๋อโพไหนกันแน่วะเนี่ย
อืมแกเขาแบบ
ยินแบบ
แบบเป็นยังไง
ยินแบบเนี่ย มันพูดไม่ออกแล้วอะทุกวันเนี้ยมันพูดไม่ออกแล้วอะ
อืม
โอ้ยพี่มองแบบ ดวงตาแป๋วแหววอะแม่
ครับผมและกิจกรรมน่านเนิบๆนะครับก็คือการปั่นจักรยานนะฮะ
โหยิน
ดีมา
ซึ่งจริงๆแล้ว
ก
เขาก็มีรถรางนะ แต่แล้วไงอยากปั่นอ่ะ
พี่ว่าน่ารัก
ไปดิ
ต้องมีคอนเทนต์มั้ง
มาก
ก็ไม่ซ้ำนะคอนเทนต์ปั่นจักรยานอ่ะ
ไม่ ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำนะ
น่ารัก
อื ม
รถอย่าชนหนูนะ
จริง โอ้โอ้พี่วอ
พี่วอซนมาก
อืม
เฮ้ย
ผมไม่เห็นชาวน่านจะทำเลย
ฮะ
นี่กิจกรรมที่ชาวน่านทำเลย
ผมเห็นมีอยู่สองคน
พวกเราเนี่ยแหละพวกเราเนี่ยแหละสองคน
ติดไฟแดงเหรอวะ
นั่นสิ
เฮ้ยพี่วอ
ฮะ
เฮ้ยนายพี่วอ
แวะตรงนี้แป๊บนึงได้ป่ะแวะถ่ายรูปสักหน่อยดีกว่า
ได้
จอด
ไม่ได้ตั้งตัว
เฮ้ยถ่ายรูปกันหน่อยปะ
ยินดูหอบนะ
ได้ดิแต่ว่า
อืม
เราไม่มีกล้องไงใช่ไหมล่ะไม่ได้พกเข้ามา
ทำอะไรอ่ะ
อ่า
นี่ไงกล้องหลักเรา
งั้นฝากแคปไว้หน่อยนะครับ
ไหลไปเลย
อ่าได้
ไหน
หนึ่งสอง
โอ้ยน่ารักว่ะ มึงพี่บอลน่ารักมาก
จริงสดใสมากเลยเอเนจีดีมาก
ความสดใสในชีวิตนะอุ๊ย
เออน่ารักเนาะ
ฉันตอบไม่ได้ว่าใครโซนกว่ากัน
เมื่อกี้กลับจากวัดไงเห็นเด็กเขาพูดกรหวานๆไงระหว่างทางที่ขับไปปั่นจักรยานมาผมก็แอบเขียน
อืม ตรงนี้ ใคร ไหลตุงเชียวเนาะพี่
หนูเอาอะไรไป
จริงจังไหมเนี่ย
หน
วอ
ปั่นมา
ู
เทียบข้างกันนี่
อาจจะช้าไปหน่อยเห็นเห็นผมแบบลังทายปะ
อ๋อ
ผมแบบว่าเขียนไป เท้าก็ปั่นไปมือก็เขียน
แต่มือก็เขียน
มือก็เขียน
แล้วผมขอฟังกรหน่อยดีกว่า
น้ำพริกเฮือนอ่อง
ด้านนี้ด้านนี้
น่ารักมาก
ไปกินข้าวมา
อ๋อไม่มันเป็นในนี่อยู่แล้วประหยัด
ความฮักของเปิ้ล ก็เหมือนนมข้นหวาน
ไม่หนวด
บ่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานได้ ผีกะผีสือผีมดผีเม้ง ต้องนอนสะดุ้ง เพราะเฮาสอง หานิบ่เฮ้ย อ่านว่าอะไรวะ เฮ้ยคุณเหนือดิ
โอ้
ไม่โดนใช่ไหม
คุณเหนือดิ
ไม่น่าเลย
เสียเสีย
น่าจะไม่อืม
เขาบอกว่าความหักของเปิ้ล
โอ้
ความฮัก
ก็เหมือน
ความหักไหนก็คืออย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ย
โอ้ย
ก็เหมือน นมข้นหวาน บ่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานได้
น่ารักอ่ะ
ผีกะผีเสือผีมดผีเม่งเพาะห้าวสองห้านี่ปะฮะ ห้านี่บอกเฮ้ย
ทำไมหยินไม่ก้นหนวดอ่ะ
ห้านี่บอกเฮ้ย
ห้านี่บอกเฮ้ยผมบอกเหนืออยู่ไหมฮะ ไม่เหนือเลย
ไม่เหนือเลย
จู
อืม เฮ้ย
ผมมียิ่งกว่าคำกรอีกบอกตรง
อย่านะ
คุณเห็นแล้วคุณต้องแบบ
เฮ้ย
ขายของ
อ๋อ
รักในน้ำใจผม
จริงไหมอ่ะ
นี่เลย
นี
โห อุ้ยวันนี้ให้
่
Water Bank Wonder Essence Set นะครับ
เป็นเซตเลย นะ
เออเลิศว่ะ
ผมบอกเลยว่าเป็น Holiday Collection สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ
นี่
ได้ครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Essence สูตรน้ำนะครับ
เรื่องขายไปใจน้องหยิน
อืม
ผมบอกเลยว่าทำให้แบบตัวผิวเนี่ยชุ่มชื้นสุดๆในแพ็คเนี่ยจะมี
ฉันขำพี่วอ
ไหลตุง
Emulsion แล้วก็มี Skin Refiner นะครับแล้วก็มีครีมให้ด้วยนะฮะเป็นเซต
ครับ
Holiday Collection สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมและเซตนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบไปเที่ยว
ลาเน็ตละจอย
weekend แบบพวกเรานะครับตัวนี้เนี่ยแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนี่มีตัวเล็กตัวใหญ่แบบว่าพกพาสะดวกง่ายนะครับผ่มเอาอยู่ของคุณนะมีมีอะไรให้ผมปะเนี่ย
ใช เฮ้ย ผมบอกเลยผมก็มี
มีอีกเหรอ
ไม่น้อยหน้าคุณแล้ว
ผมไม่เห็นคุณจะเก็บไว้ตรงไหนเลยคุณเก็บไว้ไหนเนี่ย
จริง
คุณเก็บไว้ไหนเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
หาเรื่องหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้สึกตะโกนหน่อยเหรอ
<laughs>
ไม่สะดุดอะไรเลยเหรอ
ในกระเป๋าหรือเปล่าวะ
อืมไม่มี
ไอ้ผมเห็นแล้ว
เสียงพี่วอน่ารักอ่ะ
ซ่อนเลยตรงนี้แหละ
อืมจริงจริง
เฮ้ย
นี่เห็นไหมเห็นปะ
เราเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
ตลอดเลยนะ
โอ้โห เฮ้ยเก็บเก็บมิดนะเก็บเนียนนะ
ไหลซุดเลย
ขึ้นดอยปะเนี่ย อี พีหน้าปะเนี่ยโกรธนะ
นี่คือ Laneige Radiant C Cream ครับ
อ่า
มาพร้อมกับอ่าแพ็กเกจแบบ
Holiday Collection
อื
Holiday Collection ซึ่งจะช่วยให้
ม
ทำไมสองคนนี้ไม่โกนหนวดอ่ะ
คุณเนี่ยผิวหน้ากระจ่างใส
ใช
แล้วก็ล่ดริ้วรอยที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นด้วย
มันเจ็บหัวใจนะเว้ย
เพราะว่าเขามีวิตามินซีและวิตามิน E นะครับ
อืม มันธรรมชาติอะเนาะธรรมชาติที่เรา
ครับผม
มันรับ
รับรอง
ขอบคุณ
ไม่ไหวหรออ่ะ
ว่าใช้แล้วหน้าใสแน่นอน
จริง
ดูข้างในหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้าง
มา Radiant C Cream นะครับ ไปเลย สามสิบ
เห็นตรงนี้พี่วอลแล้ว
เอ็มแอลครับผม
ครับผม
ปวดใจทุกที
นี่แล้วก็มี
อืม
White Dew Skin Refiner
ครับผม
ครับ แล้วก็ White Dew Emulsion
Refiner
ครับ ผม
you know
กระปุกจิ๋วสองกระปุก
อย่า
แล้วก็ Radiant C Cream ไปเลยนะครับในเซ็ต
อ่ารวมเป็นสามนะครับ
ใช่ เอาไปบำรุงผิวแบบ
ราคาเป็นเท่าไหร่นะครับตัวนี้
นุ่มๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับนี่แล้วดูแพ็กเกจเขานะครับเป็น
เกือบเท่าเซตนั้นแล้วอะ
ครับผม
แบบเซ็ต Collection Holiday นะครับสามารถซื้อไปมอบให้กับคนที่รักในช่วงเทศกาลได้อีกด้วย
อือฮึ
แล้วก็ซื้อไปจับของขวัญได้ด้วยนะ
ใช่โอ้ยบอกเลยว่าเป็นของขวัญชั้นยอดเลยนะ
ไม่เคยจับของขวัญราคาหนึ่งพันเลยค่ะ
A บวกเกรด S เลย
เกรด S ไปเลยครับ
อยู่
อยู่ฮะ เนี่ยแล้วเราสองคนจะเที่ยวกันแค่นี้เหรอ
พี่วอแรงอ่ะ
อืม ใช่อืมร้อนแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ไป
ทำไมผมสวยขนาดเนี้ย
จบแล้วเหรอขายของแล้วก็จบ จบเลยเหรอ
อ๋อ
ยัง เดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าพาไปดูหนอนชาเขียว
อืม จริงเหรอ
พี่เอ็มชอบ
คุณทะลึ่งไหมเนี่ยคุณมาทะลึ่งอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาเขียว
คุณเนี่ยเป็นคนคิดลามกไง
เฮ้ยน่ารัก
ผมจะไปพาไปดูหนอนชาเขียวจริง
เนี่ยไม่เลิกทะลึ่งเลยคน
ผมไม่ได้ทะลึ่งมาไปดูกัน
จริงเหรอ
ว่าหนอนชาเขียวของผมอะ
ของผมของคุณเลยเหรอ
เออ
ไปเถอะ
ไป ไปไปแบบหนอนไป
ยินทะลึ่งอ่ะ น่ารัก
อะไรวะ กูต้องเล่นอะไรอ่ะ
น่ารัก โหสวยว่ะ เอ็มเราต้องขึ้นดอยบ้างไหมอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
กลัว
ไม่มีอุ้ยดูพี่วอมองอุ้ย
ครับผมและนี่คือกิจกรรมสุดท้ายนะครับ ที่พวกเราจะมาทำ
อุ้ย
โดนหลอกมาทำก็คือ
เก็บใบชา
ดูหนอนชาเขียวไหม
ไหนอะ ต้องหลับตาก่อนป่ะ เฮ้ย
อืม
อืม
เนี่ย
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ย
ไปแล้ว
สุดยอด
อุ้ยน่ารัก
วันนี้เราได้แขกรับเชิญจากซีรีส์ดังนะครับคุณยายกำลี
ยายกำ
คุณยายครับสาธิตการเด็ดนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่นะฮะ เด็ดไม่หยุดเลยฮะ ชานี้ไปทำอะไรได้บ้างครับ
ยิน
ไปเซลคุณยาย
มันมีให้เลือกไหมครับว่าต้องเด็ดใบไหนหรือเด็ดได้หมดเลยครับ
หรอ
เราก็เลือกใบที่สวยๆใบที่อ่อนๆนั่นแหละลูก
ดูดี
อ๋อ
เพราะพวกเราอะรัก
ทำปาก
อืม
ธรรมชาติพวกเราเด็ดไม่เยอะเราไม่ค่อยเด็ด
เออ พวกเราไม่เด็ดหรอก แต่ว่า
นี่
เนี่ย
พี่ว่าก็เด็ดอยู่นะ
ไม่ต้องบอกก็รู้วัยรุ่นยังไงเด็ด
เด็ดสุด
เด็ดจัดเลยไม่หยุดเลยเนี่ย
แล้วของป้าไม่เล่นด้วยอ่ะ
แต่ฉันนั้นเด็ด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 
เด็ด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 
น่ารักจัง
พี่วอยิ้มน่ารักมาก
อืม
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
สักโอ้
เตรียมตัวก่อน โอ้
อืม
ยแรงมาก
อืม
เธอพี่วอแบบ พูดไม่ออกแล้วกูเริ่ม
ไม่รู้ใช่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีอ่ะ
กูเริ่มพูดไม่ออก
แล้วก็สรุปวันนี้นะครับ ที่พวกเราเนี่ยไปเที่ยวในเมืองมาแล้วนะครับปู
เป็นเอาแบบวันนี้เป็นสไตล์นั่นเนิบๆก่อนดีกว่า
น่าเนิบเนิบ
แต่งกงแต่งกรกันไป
เจ๊ง
เจง
ครับแล้วก็จบมาที่เรามาขึ้นมาดอยมาเก็บอ่าชา
มามามาเก็บใบชานะครับ
ใบชาแบบปลอมๆนะครับ
ฉบับรายการนะทุกคน เพราะว่าไอ้พวกนี้เขาทำกันตอนเช้า อย่างนี้ก็รายการเหมือนกัน
เนี่ยกินได้แค่นี้แหละนอกนั้นคือเอามาทำไม
พร้อม
ถ่ายรูปอ๋อ
อ๋อ
อี พี หน้าต้องบอกว่า มันจะไม่แบบนั่นเนิบๆอีกต่อไปครับมันจะเป็นการผจญภัยในป่านะครับตอนนี้เราก็มาพักผ่อนก่อน
น้องเดินป่า
เริ่มพรุ่งนี้ใหม่ค่อยมาแบบ adventure ครับตอนนี้เราพักกิน
แค่ท่ายืนกูก็เขินแล้วอะ
อืม
ชาก่อน
บอกไม่ถูกอะ
จริง
งั้นผมขอชาแก้มเลยขอชาหน่อย
ได้ได้ได้
เหมือนคลิปแอร์นะวะ
อะไรเนี่ย
เอาชาเอาชานะ
โอ้
แล้วขาอยู่แบบมันทรงตัวได้แล้วนะมันแบบมัน
เอ้ยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย
อ่า
เธอตลกอ่ะ
เอาท่าไหนดีเอาแบบมองกล้องก่อนดีกว่า
เขาไม่ขายหล่อจริงๆอ่ะ
จริง
อ่าแล้วก็แบบหันหลังดีกว่า
ยิน อย่าไปเอ็นอย่างนั้นดิเฮ้ย ฉันเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดตอนหลัง พี่ฝนทำดังมาก
อะไรวะเนี่ย
คือเตรียมไหมอ่ะมันตลกอ่ะ
ทุกคนอาจจะเกิดความสงสัย ตั้งแต่หลังจากดูคลิปนี้ไปว่ามีอะไรจริงบ้างในรายการ
จริง
มีอยู่นะ
มีอะไรที่จริงหรือเปล่า
ความหล่ออ่ะ
แต่มีอย่างหนึ่งที่จริงนั่นก็คือ
อืม
นี่นะครับ
นี่
เฮ้ย
ผม
มีแบบนี้เลย
มันบลิงขึ้นมาเลยเหรอ
ลาเนตนะครับ
เอาใหญ่แล้วนะ
เออ
อันนี้ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
ว่าจะเป็นของขวัญแล้วว่า
เฮ้ยมือหยิ่นแรงเหมือนกันนะ
บำรุงตัวคุณเองบอกเลยว่าใช้ได้
อืม
แรงมากเหมือนกันนะ
จริงจริงๆครับผม
จริงๆนะครับรับประกันช่วงนี้นะใกล้
อืม
นะฮะ
ไม่ได้มอง product เลยเนี่ย
ปีใหม่แล้วก็สามารถซื้อของไปฝาก
โอ้ย
คนที่คุณรัก
คนที่คุณรัก
เฮ้ยดีเลย งั้นผมได้
นี่ ว้าย
และสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณ Laneige อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ตาหยีเลยอ่ะ
หยินอย่าเท้าเอวพี่บอกรอบสองแล้วลูก
นี่เลยอย่าลืม Holiday Collection นะครับเอาไปฝากคนที่คุณรักนะครับผม
ใช่ครับ วันนี้ต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับแล้ว
จริง
เขามองกันแรงอ่ะ
อี พีหน้าต้องบอกว่า จะพร้อมสำหรับการผจญภัย
เดือด จริงฮะ
ครับผมเดี๋ยวไปพักดื่มชาแล้วนะครับ
ได้เลยลูก
โอ้
อุ้ยแล้วอย่าลืมไปดู Ad Holiday นะครับ
เฮ้ยเขินเหมือนกันนะ
รายการอะไรวะ
ปอมปอมปอม
น่ารั
เฮ้ย
ก
เฮ้ย
If I hide your love in the river, I worry your love will be cool. If I hide your love in the sky, I am afraid the cloud will cover it. If it is hidden anywhere, I worry that the ruler will find it and take it away. I will hold it in my heart, quietly in my heart, forever gather. I am asleep or awake.
ฮะ
หรือถ้าเป็นภาษาเกาหลีนี่ให้พี่ผมถ้าเป็นภาษาเกาหลีพี่ผมถนัด
อ่า อ๋อเป็นกรภาษาอังกฤษ
คงคงมาไม่ตั้งตัวแล้วแหละ
ยิน
อย่างภาษาเกาหลีว่าไง
สลังเฮโยโอป้า
เบ้บริษัทกู
เหงื่อไหลเลย ผมไม่ทันตั้งตัว
เด็กงงแล้วอ่ะ
จริงจริงจริง
จบไหม
อ่า
จบเนาะ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราต้องทำเหมือนเดิมสำหรับหยิ่น
ใช่
ก็คือขอขอบคุณ
ขอบคุณ
ความธรรมชาติ
ความธรรมชาติใด
เรา อีพี นี้ธรรมชาติมาก
ๆผมหนวดเนาะ
ผมหนวดหน้าแต่งบางมาก
ใช่ แล้วก็ชอบแบบ เขาเรียกว่า body language ของหยิ่นมาก
เท้าเอว ยืนเท้าราวโอ้ยโอ้ย
อื ม
ใจเย็นๆต้องสติ มือ
อืม ดีน้องมากอื
physical
ม
ทุกคนเราแบบ นับวันเรายังพูดไม่ออกอ่ะ
อ่าใช่เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแบบ
มันแรงมากมันรับมันรับไม่ค่อยไหวอ่ะมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะ
<laughs>
เข้าใจไหม
ไม่งั้นมันก็จะวนๆเพราะมันก็แบบ
ก็ไปดูคลิปที่เราก็ได้อ่ะก็รู้สึกเหมือนกันนะ
อ่า
แค่มันมากขึ้นน่ะแกแบบ
<laughs> จริ งๆในทุกๆครั้ง
แล้วพี่วอเขาเหมือนแบบ เขารวมความน่ารักไว้ที่เขาอะเสียงอะ
อืม ความน่ารักความสดใส
ยิ้มที่คือแบบ
โอ้รักกิน
you made my day you know อย่างเงี้ยแม่
ใช่
ฉันรักพี่วอ
ใช่น่ารักแล้วก็แบบโซนแบบพี่วอเออ
แล้วชุดเขาน่ารักดีเนาะ เขาแมทชุดกันดีอะเออพี่ว่อซนอะ
ใช ใช่
ไม่รู้ใครเด็กกว่าใคร
ถูก
แม่พันสังเกตว่าทุกครั้งถ้ายินหัวเราะดังคือยินเขินจริงฉันวิเคราะห์ ทุกคนลองสังเกต
อ่าได้
ถ้าน้องแบบตาหยีแล้วหัวเราะลั่นขึ้นมาเมื่อไหร่คือน้องเขินจริง
ชอบน้องตาหยีมากเวลาหัวเราะ
ใช่ ใช่
มันดีมาก <laughs>
ให้ลองนับคำว่าดีมากหล่อมากน่ารักมากกี่ครั้ง
จริง
ถ้าแบบถึง สองพัน ซับ แจก
แจกอะไรคะ
ไม่รู้ แต่ว่าให้เรานะ อุ้ยเธอฉันว่าไม่มีใครทำได้ เราพูดคำว่าดีมากกับหยิ่นวอร์กี่ครั้งอะนับไม่ไหวหรอก
นับไม่ไหวนับไม่ถ้วน
จริง แตกแจกทองเลย พูด พูดไปเรื่อยหรอ
ทองม้วนอะไรก็ว่ากันไปทองหยิบทองหยอด
ทองม้วนทองหยิบทองหยอดเลิศ คุณแม่เลิศ คือเหมือนพูดเหมือนสองสามคลิปที่ผ่านมาเนอะที่บอกว่าหลังๆดูหยิ่นวอร์เริ่มแบบพูดไม่ค่อยออก
อืม
เพราะทุกคนคือคอนเทนต์นะมันเยอะ
ใช่
แล้วหยิ่นวอร์ก็คือดีอยู่แล้วอะ
อืมอืมอืมแล้วว่าความธรรมชาติของสองคนเนี้ยคือมันดีมากๆอยู่แล้วแบบการเล่นกันคือแบบ
เขาไม่ห่วงหล่อ
ใช่ไม่ห่วงหรอระบบอะมากซึ่งเราดูเขาตลกกันเองเราก็ตลกเขาด้วย
มันตลกจริงๆ
<laughs> ตลกจริงจริง
คือบางทีแบบอุ้ยกำลังแบบอุ้ยชื่นชมกับหน้า แต่ว่าแบบมุกที่น้องเล่นมันฮาจริงอยู่เนาะ
จริง
คือแบบ
มันโบ๊ะบะ
เราจะได้หวีดที่น้องดีอะตอนที่แบบน้องไม่ได้พูด <laughs> ที่แบบอุ้ยเป็นภาพอินเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่แบบว่าหูหูอย่างงี้
ทุกคนเราไม่รู้ว่าเพดานความหล่อของยินอะจะไปสิ้นสุดที่ไหนเนาะ มัน
อันนี้ไม่ได้อวยนะแต่แบบจริงๆ
พูดเราขอยืนยันทุกครั้งว่าไม่ได้อวย
มันเป็นแฟกต์
แกฉันอ่านคอมเมนต์ทุกคนก็บอกว่าไม่ได้อวย
ไม่ได้อวยไม่ได้อวยจริง
มันพูดจริงๆ คือสิ่งที่เราพูดอะมันไม่ได้เกินจริง
ๆอืมไม่อวย
เพราะฉะนั้นไม่เรียกว่าอวย ไม่อวย ถ้าอวยต้องแบบเฮ้ยยินแบบ อุ้ยมันก็ไม่เกินอีกอะ
มันไม่เกิน
จะบอกว่ายินหล่อไปแบบนอกจักรวาลเลย มันก็ดูไม่เกินอยู่ปะมันก็ไม่เกินไหม
ไม่เกินบ้าอะไรมาเกิน
เห็นไหม แล้วแบบคิดไปเองป่ะว่าแบบหยิ่นวอร์อยู่กับธรรมชาติดีนะ
แต่เราเว ดีดีดี
อ๋อเพราะเขาธรรมชาติไง
ใช่ขอบคุณความธรรมชาติ
เอาอีกแล้วอ่ะมันวนกลับมาอีกแล้วอ่ะ
จริงๆความความธรรมชาตินี่โอ๊ยพูด <coughs> ลิ้นรัวเลยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
แต่แบบขอบคุณ Laneige อาใจนะที่แบบยังแบบ
มีคอนเทนต์เดือดไง
ที่แบบให้ความธรรมชาตินี
จริงเหมือนเหมือนเขาแบ้บงานโชว์ผิวอยู่แล้วด้วยไง
้ โอ อืมอืมอืม
คือถ้ามันแบบ makeup หรือว่า hair set เยอะๆอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบไม่ได้เผยผิวเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
อ่าก็ต้องไอ้นี่หน่อยเออเออเออ
เขาก็เลยแบบแต่งให้เป็น feel ธรรมชาติแล้วก็ขอบคุณ Laneige ที่มีคอนเทนต์เยอะมากเนาะ
ใช่ อืม จริงจริงขอบคุณนะคะ
จ้างน้องไปนานๆเลยนะคะ
เสียงอ่อนเสียงหวานเลยนะ
จริงๆ แต่น้องขายเก่งน่าจะอยู่กันนานแหละโอ
อืม้
แล้วก็แบบโมเมนต์ดีเหมือนกัน
ดีน่ารักอยู่แล้วอะเออไม่รู้เลยไม่รู้จะพูดอะไร
เขาดูไม่เคอะเขินในความไม่เคอะเขินบอกไม่ถูกเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออแบบตอนที่วอจูบอะ
เขาก็รับส่งกันดีมากๆอืม
มันน่ารักอะฉันว่ายินดูเขินจริง มากกว่าพี่วอ
จริงๆเออหยินขี้เขินเนาะจริงๆเออไม่รู้สิ
หรือพี่วอเก็บอาการเก่งกว่า น่าจะประมาณนั้น หยินไม่ค่อยกล้าแบบจู่โจมเท่าไหร่
อ่า
จะเป็นพี่วอ
จะเป็นสายซับหยินจะเป็นสายซ
สายตอบรัั
บอืมจะเป็นสายซับ
บ มาสิครับอย่างเงี้ยโอ้ย
อืม
เนี่ยดูกี่ครั้งดูหยิ่นวอร์กี่ครั้งเราก็อยากดูกลรักไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืมใช่
ยิ่งแบบ เห็นรูปทุกครั้งเวลาออกกองอะเนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
เธอเท่าที่ฉันรู้นะอย่างอีกอย่างหนึ่งที่ฉันไม่ผิดหวังหลังจากวิเคราะห์ไปก่อนเปิดกล้องคือ costume เท่าที่เห็นคือเลิศ
เลิศดีมาก
คือดีทุกชุดเท่าที่เห็น แล้วออร่านักแสดงทุกคนคือ อย่างนี้
เลิศปัง
ถึงแม้เจฟกับเซฟจะไม่ได้เล่นคู่กันแต่ว่าโอเค
อืม โอเคนะ
เป็นบทบาทที่ลงตัวแม่รับได้
เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
เป๊ะไม่ว่าลงตัวเป๊ะยังโอเคอยู่ไม่เราไม่ได้คาดหวังกับอะไรอย่างนั้นเราไม่ได้
โอเค อืมอืมอืม
ship แบบไม่ลืมหูลืมตา
อ่าถูก
เราดูตามบทบาทว่ามันเลิศ
อ่าเลิศ
จริง <laughs> นี่ขนาดเรายังไม่ยังไม่ออนนะมึง
Energy เราได้แล้วนะเธอ
เราพอมาตั้งแต่ ซีซั่นแรกจบ
ถูก
แบบย่อจบ
ใช่ใช
เพราะฉะนั้น่ เตรียมพร้อมได้เลยค่ะทุกคนยามใดที่โกลักรุ่นพี่ on air
จุดพลุ
เราจะมาอย่างยิ่งใหญ่หมายถึงซีรีส์ยิ่งใหญ่
ถูกถูก
<laughs> เราจะมาหวีดให้แบบแตกแตนที่สุดถูกต้องเนาะจริง
ยิ่งใหญ่ถูก
Laneige ก็มาดูแบบเพื่อเติมพลังชีวิต
อ่าใช่ในระหว่างแบบ
ระหว่างรอซีรีส์ซีรีส์
อืม ใช
ต่างๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รอดูช่องเราเสมอนะคะแล้วก็แบบ
่ ขอบคุณอ่ะ
คอยดันหลังในการชื่นชมน้องๆอย่างนี้นะคะชาวหมูยอมิกยอน่ารักมาก
วีดอ่า น่ารักจริงๆค่ะทุกคน energy แบบเลิศมาก
จริงแบบเรารู้แล้วเออเราเข้าขากันได้ดีเพราะ energy เราสูสีกันทุกคนไม่มีใครยอมใครเราชอบมากนะคะก็
ถู ก
คลิปนี้ก็มาเมนได้เหมือนเดิมเราจะอ่านว่าใครหวีดได้เลิศที่สุด
ใช่
<laughs> โอเคเจอกัน Laneige ตอนน้องไปเดินป่า อี พี หกครั้งหน้านะคะทุกคนขอบคุณค่ะ